สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอิสระพระบ้านบายกมลทิพย์นะคะ วันนี้มีพระมาให้พี่ๆได้ชมนะคะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมค่ะ โทร 0952966714 นะคะ หรือว่า ID Line ก็ 0952966714 ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูองค์แรกเลย องค์นี้จะเป็นสมเด็จนะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังฐานแซมนะคะ องค์นี้นะ เดี๋ยวหนูปรับไฟนิดนึง จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สักครู่ มาพร้อมกรอบนะ พร้อมตลับแบบนี้นะคะ องค์นี้ถอดได้นะ ถ้าจะไม่เอากรอบก็ได้นะคะพี่ๆ แยกได้นะคะ ดูเนื้อใกล้ๆ องค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ หลวงพ่อแพรนะคะ วัดพิกุลทอง หากสนใจก็แคปรูปนะคะ ทักไลน์ได้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นพระกริ่งนะคะ แต่ว่าหนูไม่ทราบที่นะ ว่าเป็นพระกริ่งอะไรนะ เดี๋ยวให้ข้อมูลไปแล้วเดี๋ยวมันจะผิดพลาด เพราะว่าพระกริ่งนี่ เยอะเยอะมากอะ่ะ พอเราหาข้อมูลไปแล้วโอ้โหไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นหลังเตารีดนะ องค์นี้หนูไม่แน่ใจนะพี่ๆ จะมองเป็นยักษ์ จะเป็นหนุมานหนูก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหนุมานหลวงพ่อสุนหรือเปล่าเนาะอันเนี้ย เดี๋ยวให้ข้อมูลไปแล้วกลัวผิดเนาะ แกะสลัก แกะสวย คมชัดนะคะ องค์นี้จะเป็นปิดตานะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ หลังแบบนะ พระทุกองค์ที่หนูเอามานี่หนูขายตามราคาทุนเลยนะพี่ๆ ก็คือทุนสูงก็ไปตามทุนนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ วัดธรรมศาลานะ เดี๋ยวแจ้งนะคะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดนะ ที่เพิ่งเข้ามาชมช่องหนูเป็นครั้งแรกนะคะ ช่องทางการติดต่อโทร 0952966714 นะคะ ID Line ก็ 0952966714 ค่ะ เก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ องค์ต่อมาค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตา 5ชายนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงิน เป็นพิมพ์นิยมนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันเป็นสีชายนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะจะขอรูปนะคะหนูแจ้งไว้เลยนะว่าหนูไม่สะดวกถ่ายรูปให้นะเพราะว่าหนูทำงานนะคะทำงานประจำนะคะ องค์นี้เป็นจอบค่ะจอบใหญ่ค่ะ อีกองค์หนึ่งก็เป็นจอบเหมือนกัน องค์นี้จะเป็นจอบเล็กนะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังหลังค้อนนะคะองค์นี้นะ ไพลีพินาศค่ะ องค์นี้จะเล็กกระทัดรัด ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะ องค์นี้จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะวัดปราสาทนะคะปี06นะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อขาวก้านมะลินะ องค์นี้เป็นซุ้มกอนะคะ กำแพงเพชรนะ องค์นี้เป็นตะกรุดนะคะเป็นของหลวงปู่ศุขนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ พี่ๆดู เต่าค่ะเต่าหลวงปู่ศุขเหมือนกันมีจานนะ พี่ๆเห็นไหม มีจานชัดเจนนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบแนวเครื่องรางของขลังนะคะ สนใจโทร 0952966714 นะคะ หรือว่า ID Line ก็ 0952966714 ค่ะ ก็คือพระหนูแจ้งพี่ๆเลยนะว่าไม่มีการประกันใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าราคามันก็ตามเนื้อผ้านะพี่ บางคนซื้อพระหนูไปราคาหลักร้อยอ่ะ มีประกันไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เซียนที่เขาซื้อกันแพงๆ เขายังไม่ประกันกันเลยเนาะ ก่อนจะซื้อก่อนจะอะไรก็ดูให้ถูกอกถูกใจก่อนนะคะ ปิดไปแล้วก็ อย่าเบี้ยวกัน อย่าหลอกกัน <laughs> เพราะว่าโดนบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ถี่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ